ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราได้เจอกับเพื่อนๆพี่น้องๆในวงการ แล้วก็ได้เห็นการปรับโฉมใหม่นะคะของ The Mall Life Store บางกะปิด้วย ก็ต้องบอกเลยว่า คือเป็นอีกหนึ่ง spot ที่ชาวบางกะปิจะต้องมาที่นี่อย่างแน่นอน
ชาวบางกะปิเป็นจุดเป็นหมุดหมายใหม่ของชาวบางกะปิ
ชาวบางกะปิ ใช่เป็นหมุดหมายใหม่เลย คือแต่ว่าได้สวยมาก แล้วก็คือมีครบทุกอย่างที่ทุกคนแบบจะต้องการแน่นอน
วันนี้ก็อลังการเปิดตัวมาก
สุดๆค่ะเดี๋ยวเรามีแบบ
เออ
red carpet ด้วยต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
เอาบอกแฟนๆแฟนๆที่แบบว่ามามาที่นี่
ค่ะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนนะคะ จะได้รับความสุขกลับไปเนาะก่อนที่เราจะส่งท้ายปีเก่านะคะต้อนรับปีใหม่ไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับโฉมใหม่จาก The Mall Life Store บางกะปิ
อ่าเลิศอ่ะปีหน้าปีหน้าเป็นไงบ้าง
ก็เจอกันแน่นอนค่ะ
เออ
อ่ะยังไงคะเรื่องแน่นอนคือละครเรื่องใหม่
ใช่ค่ะ มีซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังต้องขออุบไว้ก่อน แต่เชื่อว่าปีหน้าได้เซอร์ไพรส์กันแน่นอนค่ะ
เออเพราะว่ามันเพราะว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพราะจะพลิกจะพลิกจะ challenge ความสามารถของเฟิร์นอีกบทบาทเลยเหรอ
<laughs> พลิกค่ะพลิกพลิกแบบพลิกมากจริงๆค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เฟิร์นคิดว่าแฟนๆก็น่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกัน
แล้วเราเราเองเตรียมต้องเตรียมตัวหนักแค่ไหนสำหรับ สำหรับโปรเจกต์ใหม่
ก็เตรียมตัวหนักมากค่ะ เพราะว่าก็ค่อนข้างไกลตัวพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่จาก คือก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เอ่อที่ จะเรียกว่าไงดีที่เรียกว่ามันก็ค่อนข้างแบบ big surprise สำหรับเราแต่แต่จริงๆตั้งแต่เราได้รับบทมาแล้วก็รู้ว่าจะต้องไป cast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับการที่เราอยู่ตรงนี้มาพอสมควรแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า บทน่าสนใจมากๆ เราก็เลยรับ cast แล้วก็แล้วก็โอเคก็ได้มาก็รู้สึกว่า happy ค่ะ
คนเราลุ้นพระเอกนะคนเราลุ้นพระเอกเอ
บท
<laughs>
อ
เออ ก็ต้องรอดูนะคะ <laughs> เออใช่แต่ยังบอกไม่ได้
บท บทมันแซ่บเบอร์ไหนเราถึงต้อง challenge ตัวเองขนาดนั้น
คือแซ่บแค่ไหนเนี่ยคือคือทั้งทั้งหมดเนี่ยยังไม่เห็นแต่ว่าเอ่อตัวสถานะของตัวละครหรือว่าเอ่อ character ของตัวละครนะคะมันมันมันจะพลิกไปจากเดิมเลยใช่ค่ะคิดว่าคนคาดไม่ถึงแน่นอน
รอคอยเนาะ
ก็อยากให้ทุกคนรอคอยกันค่ะ ก็คิดว่าสักต้นปีหน้าก็น่าจะ
เปิดเผยกันแล้ว
ก็น่าจะเปิดเผยกันได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
อึดอัดไหม อึดอัดไหม
<laughs> ก็ ไม่อึดอัดหรอกแต่ว่ามันแค่รู้สึกตื่นเต้นที่ที่ที่จะได้เริ่มโปรเจกต์นี้มากกว่าค่ะใช่
เออ
พระเอกคือคนในช่องหรือคนนอกช่อง
เออยังบอกไม่ได้จริงๆค่ะ
ไปไม่ได้เนาะ
<laughs> ช่วยหนูช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ไปไป เปิด
ใช่ใช่
อ่ะแต่ว่า ชีวิตเราส่วนตัวตอนนี้ก็แบบ success ไปทุกอย่างแล้วหลังเรียนจบปริญญาโทเป็นไงบ้างมีเป้าหมาย
ก็
แผนแผนงอกขึ้นมาหรือยัง
ยังค่ะก็ก็จริงๆก็อยากกลับมารับงาน ตรงนี้ให้แบบเต็มที่มาลุยให้เต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าเออในปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจจะลุยแล้วก็อยากทำในสิ่งที่เราแบบอยากทำจริงๆอยากเล่นในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออมันมันมัน challenge เราแล้วก็เหมาะกับเราในปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ว่ายังไม่อยากพักเรียนก่อนเนาะ
อาจจะเว้นไปอีกสักปีสองปีแต่ก็มีหมุดหมายว่าอาจจะเรียนอีกสักใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
โอ้ เล็งไว้แล้วเนาะ
เล็งไว้แล้วค่ะอาจจะอยากเรียน พี เอช ดี
สายไหนจ๊ะ
อยากไปทางสายจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อ ทำไมถึงทำไมถึงเล็งจิตวิทยาไว้
จริงๆสนใจมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็จริงๆอยากตอนแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนสายเลยแต่ก็รู้สึกว่าเอออยากทำตรงวิศวะให้สำเร็จก่อนแล้วก็ ก็เลยก็เลย คิดว่าจิตวิทยาอยากเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอีกสักพักน่าจะอยากไปเรียนรู้เพราะว่าเรารู้สึกว่าน่าจะได้ใช้กับสายงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อุ้ยแต่ว่าช่องวันกำลังมี วันที่สิบสองเนาะ
ค่ะ
เชิญชวนแฟนๆหน่อยดีไหม
เออได้ค่ะ
เออ
ก็วันที่ สิบสอง นี้นะคะ เรา เราแจกปฏิทินเนาะ <laughs> ใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็จะบอกว่าปฏิทินปีนี้พิเศษมากๆนะคะสำหรับช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ที่อยากจะส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนนะคะ อยากให้แฟนๆมาเจอกับพวกเรานะคะ เหล่าศิลปินนะคะ นักแสดงนะจากทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ก็จะมามอบความสุขไม่ได้แค่แจกปฏิทินเท่านั้น เรายังมีกิจกรรมอื่นๆ มีโชว์พิเศษพิเศษนะคะ จากเอ่อเหล่าศิลปินในสังกัดของเราด้วยนะคะ ก็มาร่วมมาจอยกันได้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
ที่ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์
โอเคค่ะ ที่ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ
สองงานอะไรคะช่องวันเหรอ
สิบสองโอเค
ใช่
ช่อง
ขอบคุณ
ค่ะ
วันเหรอ
ค่ะเฟิร์น
งานช่องวัน